สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เดี๋ยวพามาชมนะครับเป็น รถถังบังคับวิทยุนะครับตัวนี้เป็น Leopard นะครับคือเป็นตัวลายพราง นะครับอ่า ตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Tank Model นะครับ Tank Model ก็เป็นรถถังแนวสเกลนะครับตัวนี้เป็นลายพราง รุ่น Leopard นะครับ ก็ขนาดสเกลหนึ่งต่อสิบแปดนะครับ ก็ระบบนะครับก็จะมีปรับองศาป้อมปืน หมุนป้อมปืนนะครับปรับสูงต่ำของป้อมปืนแล้วก็มี ระบบน้ำยาทำควันมีเสียงเครื่องยนต์มีควัน นะครับล้อเป็นแท็ก นะครับแล้วก็สามารถที่จะยิงกระสุน บี บี กันได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดู มาดูตัวรถกันนะครับแล้วก็ทดสอบการทำงาน คร่าวๆนะครับ อันนี้ก็จะมีคู่มือนะครับ บอกการทำงานต่างๆนะครับคู่มือเป็นภาษาจีนแล้วก็ ภาษาอังกฤษนะครับก็ อ่านเข้าใจง่ายนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวรถ ขอเก็บอุปกรณ์กันครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวรถถัง นะครับเป็นตัวสีเขียวลายพรางนะครับ Leopard แอล เจ็ด ตัวนี้เป็นแท็กสายพานยางนะครับ ตัว roller ตัวนี้ก็จะมีโช้คด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นฝาสวิตช์เปิดปิด จะใส่พวก อุปกรณ์ตกแต่งนะครับพวกหุ่นทหารนะครับตัวนี้ก็จะมีถุงนี้ก็จะมีเนี่ย ตัวน้ำยาเจลนะครับต้องเอาไปผสมน้ำแล้วก็ใส่ขวดนี้นะครับ ก็คือ ปริมาณน้ำหนึ่งขวดเนี่ยนะครับใช้น้ำยาเจล หนึ่งซองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมจะแถมมาให้สองซอง คือปริมาณหนึ่งขวดนะครับ เก้าซีซี นะครับใช้น้ำใช้เจลหนึ่งซองนะครับ ก็คือถ้าหมดใช้เจลหมดมันจะมีขายแยกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหุ่นทหาร ตัวนี้เป็นลูกปืนลูกกระสุนนะครับ อ่าแล้วก็ ตัวนี้รีโมทคอนโทรล ก็มีอุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆนะครับ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้อาจจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่า แล้วก็ ชุดปืนนะครับ แล้วก็สายชาร์จ นะครับ ตัวแบตเตอรี่จะอยู่นี่ นะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ผสมน้ำยา ทำควันให้ชมนะครับ ก็ ตัวเอ้ยตัวหยอดน้ำยาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดฝาเปิดฝาแล้วก็หยอดลงไปเวลาเราเปิด สวิตช์พร้อมทำงานเนี่ยจะมีควันออกตรงท่อ แต่อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ใส่ให้ชม ก็จะทดสอบยิงกระสุนอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ จะต้องใส่เพราะตัวนี้จะเป็นเหมือนแมกกาซีน ของลูกปืนนะครับเนี่ยจะใช้ลูกปืนใส่ตรงนี้นะครับ เราก็จะหยอด ใส่ลงไปนิดน้อย โอเคแค่นี้พอนะครับ จากนั้นปิดฝา เดี๋ยวยกตัวรถออก ขั้นตอนต่อไปนะครับปิดฝาตัวนี้ก่อนก็ได้ ครับ เราก็ มาเลื่อนเปิดตำแหน่ง ถาดแบตเตอรี่นะครับ อ่าทีนี้ แบตเตอรี่จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเราก็เสียบปลั๊กลงไป ครับ ดันเพื่อให้เข้าล็อกนะครับ โอเค จากนั้นเปิดสวิตช์ ครับแล้วก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ด้วย จากนั้นเปิดสวิตช์ตัวนี้ ตัวรีโมทเนี่ยมันจะสั่นด้วยนะครับ ปึ๊บแล้วพอเราเปิดเนี่ยมันจะสั่น แล้วเวลาเรายิงหรือ control ต่างๆก็จะสั่นเหมือนกัน ครับตัวนี้หุ่น หุ่นตัวนี้ก็อาจจะอยู่ตรงนี้นะครับประมาณนี้ เป็นทหารสำหรับ survey มีกล้องด้วยนะครับ ทีนี้การทำงานนะครับปุ่มนี้มีอะไรบ้างนะครับอ่า เดินหน้าสาม step นะครับ นะครับ ตัวนี้ช้าเร็วนะครับ เนี่ยนะครับจะเร็วสาม step ตัวนี้ก็ถอยหลัง ตัวนี้ซ้ายขวา เนี่ยนะครับตัวนี้หมุนตัว ตัวนี้เลี้ยวถอยหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ หมุนป้อมปืนซ้ายขวา ตัวนี้หมุนขวา นะครับตัวนี้หมุนซ้าย นะครับ ตัวนี้ยกขึ้น นะครับยกป้อมปืนขึ้นตัวนี้เอาลง อ่าถ้าเรากดพร้อมกันตัวนี้จะเป็นยิงนะครับ เนี่ยเห็นไหมนะครับลูกกระสุนจะออก นะครับ แล้วก็ถ้าเราใส่น้ำยาควันเนี่ย นะครับ เรากดปุ่มปุ่มนี้มันจะมีควันออกนะครับผม อ่ามาเดี๋ยวลอง วิ่งกับพื้นนะครับ โอเค สำหรับใคร ชื่นชอบตัวนี้นะครับรถถัง REOPARD ลายพรางนะครับ ติดต่อสอบถามที่ไลน์ดีและเบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็ดับเครื่องได้นะครับ นี่นะครับมันก็จะหยุดการทำงาน นะครับแท็กก็เป็นยางนะครับผม สวยงาม สเกลสวยนะครับยิงปืนได้แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆทำได้แบบที่ผมรีวิวให้ดูนะครับผม โอเคครับ